นี่พี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องเอ้ย ต้มอิหยังพี่ คน
Đang kiên sao?
อ้าวตัวต่อหรอก
ดูดูตะการดู
อ่าพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เลยพี่น้อง
ง่ายกับซักมาเนี่ยคือน่วง นี่นี่เป็นแบบนั้น
มาหักเป็นทอนเป็นทอนพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยต้มงูพี่น้องเอ้ยต้มสัวนะพี่น้องเอ้ยเป็นโตเลย มามา
โอ้ยดี
กินข้าวแลงเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้อาหาร นี่พี่น้องเอ้ยเนียนมะเขือพี่น้องเอ้ย เนียนมะเขือแล้วก็จำผักกระโดนพี่น้องเอ้ย ผักธรรมศาสตร์บ้านเฮาเด้พี่น้องเอ้ยผักกระโดนโคกนะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิมาเบิ่ง อยู่พี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ ต้มอีหยังน้อพี่น้องมาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องเอ้ย ต้มอีหยังพี่ พี่ ป๊าดพี่น้องเอ้ย ต้มงูพี่น้องเอ้ยพี่ ป๊าดพี่น้องเอ้ยต้มเป็นโตเลยพี่น้องเอ้ยยังแข็งๆอยู่ นี่ มามาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยนำครอบครัวน้อยบ่าวลาวใต้พี่น้องเอ้ย นี่ ต้มเป็นโตเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พอได้งูมาพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นได้งูมาไป กางแหพี่น้องเอ้ย กางแห มาถืองูพี่น้องเอ้ยก็เลยเอา มาต้มกินพี่น้องเอ้ยพี่ มามาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย มา ลองชิมก่อนพี่น้องเอ้ย ว่ารสชาติมันจะเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ลองสิ เอียลินแทม อ่าพี่น้อยพอดีพี่น้อยพอดีแต่ว่างูมันยังบ่ทันได้เปื่อยปานใดพี่น้อยเบิ่งลองจิ้มเบิ่งพี่น้อย
ยังมีแอร์ยังทำขีด
โอ้ยยังแข็งพี่น้อยยังแข็งถามสมเลยยังแข็งบ่ทันได้เปื่อยพี่น้อยพี่เป็นโตเลยพี่น้อยมื้อนี้ต้มไผอยากก็มาไผกินก็มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อยถ้าว่าไผบ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อยเอ้ยมากินห้องท้องก่อนพี่น้อย
นั่นเดียว
อืม
เฮ็ดล่ะ
พี่เกือบเบิดเลยพี่น้อยมาบ่ลาวไทยลาวใต้บ่ทันได้จ้ำจักบาทบ่ทันได้กินจักคำพี่น้อยสิเบิดก่อนเนี่ยโอ้ยพี่น้อยมามาพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้อยบ่ทันได้กินจักคำพี่น้อยเบิดก่อนนะ
มันมันละลาย
อาหารหน่อยเดียวพี่น้อยเนียนมะเขือจำผักกระโดดพี่น้อยแซ่บๆเลยพี่น้อย
เอออ่ะ
วัดพระของเพื่อได้จ่อ
ใบอ่อนๆพี่น้อย
เฮ้ยดิจ่องนี่ไอ้ดิจ่องที่ไอ้เอ้ยไอ้ละคือยูยูอ่ะเส้นเลยละอี
ต่อที่งานก็ต่อ
ตะโก้มาอืมบัดเปื่อยละเปื่อยเดี๋ยวกลับไปนะแต่งานมันเอจะเปื่อยแล้ว
เออเอาเก็บตรงนี้ซะ
เนาะนี่เราเดิมไปดู
ดันจะบลี
โอเค
แต่เกแล้วไงตึมเอาไปพอแม่มัดมือไม่ว่าไงอีผู้ได้อยู่ดียึดกองมาแต่หน้ายกจองตา
อ่าพี่น้อยเฮามาเบิ่งแม่เพิ่นตักอาหารพี่น้อย
ตูเด็กกระต่าย
นี่ พุ่น
ดันจะบลี
พุ่น
ดันกินซ้ำดันดื่มเอ็นผู้เจนให้ผู้กิน
พุ่นเป็นโตเลยพี่น้อยมัน
ได้
โซได้
นี่แกดักไปเสียวเลย
เออเจ๋ว่ะโอ้ย
ยังไปไม่เจอดักมาโซกก็ต้องไต่
โอ้ได้ละไอ้คือสิอ๋อ
อยากทำหน่อยหนึ่งเลยตาก
ลาม
อืม
โซยีซโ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 ซอะไรสิ
ของโดกันจองกันจ่านะนี่ก็ต้องก็
นี่จิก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 เออ
ก็ต้องก็ต้องเด็กโซ่ เราจะไปมัมก็ต้องเอง เอ
เดี๋ยวปืนดาว
อะไรอะไรขึ้น
นี่พี่น้อย
ตาได้ขึ้นมา
มันห่อนพี่น้อย
โอ้โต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 
มันห่อนลายพี่น้อย
โตโตโต พี่ล่ะได้น่ะ
ปีที่ไป
สิ
ดีนะไม่ทำอะไร
ต้องไปอีกเตียง
พี่
เอาไปได้เยอะ
มามาพี่น้อยแซ่บๆน้ำกันพี่น้อย ตบเป็นโตะ
แกเอาไป
ตบโง่เป็นโตะเลยพี่น้อยมื้อนี้
ได้ใส่ ได้เลยนะ
อ่ากอมซักแกตรงเกมากอันนี้
เออไปเลยขัดลุยนกนกนกเบิ่มเบิ่มไปเลยเอามือซักให้ซักมันเจ๊จ่ายก็เลย
อืม สากไฟสากมันก็น่าสบาย
เอาอีดาวนะเก่งไอ้ จีตีนะเอา
พี่ตามสบาย
เจ๊จ่าย
เปิดปะพ่อแม่เออจ้าครับ
นี่แหละ
เดี๋ยวตั้งนี้ออก
โอ้เจะบังขนาดแบบแบบกันชั่วแบบ
เดี๋ยวก็ นกจะง่อง
นี่ ดอกรอกอ่ะ อีแจ๋ว คันเอก็แจ้ตั้งหากตัวดอกรอก
ดูดูตะการดู
อ่าพี่น้อยประมาณนี้เลยพี่น้อง
งานกระซักมาเนี่ยคือน่วง นี่เจ๊กำหนดก่อนนะ
เอ้ย มาพี่น้อง ลองจีคือกันพี่น้อง อ่า
เดี๋ยวจับเจ๊แต่จอกดอกออกไป
ไอ้จับจายากจาซาดอกนะ
นี่จำยากมา
ใส่ว่าโซสดไงอิจาแต่ก็เลียวใส่ ตัวกลากไอ้ กลากไผ่กลากมันไอ้โซนะ เจ๊บอกจ่าจ่าเจ๊จ่าก็
ใช่ปนางแล้วเด็กคนเดียว
นี่ นี่พี่น้อง
อืม ยังไม่เข้าเออ
มีข้าวอีกดันกลางมานี่ ของเตเปื่อยเปื่อยซีดของเตอีเปื่อยอีเปื่อยทำเนี่ยจะเยอะเลยจ้ะ
เจ้า คือเนี่ยเจ้าเจ้า
คือตั้งแต่เพื่อเท่าจ่าแต่ โฟมเปื่อยขนาด
เอาออกเถอะ
เอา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  สำเนียงอีดาวจ่าหรอกมันนี้
ว่าต่อ
ตัวโอ้ยเจ็บ
อ่าวันนี้ มา อันนี้ มาหักเป็นทอนเป็นทอนพี่น้อย มามาพี่น้อยมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อยต้มงูพี่น้อยต้มสัวนะพี่น้อยเป็นโตเลย
ตาใส่งดจ่าดิ
มามา
ตาใส่อกจ่า
มามาแซ่บๆพี่น้อง
หมา
มามาพี่น้อยแซ่บๆน้ำกันพี่น้อยต้มงูพี่น้อง พี่น้อง ถ้าไฟบ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง นี่
จังปวดตัวเด็กปวดเกรงเด็กเอาอีหล่ะ อืมมีอะไรจ้ะ เอา
แจ่วก็ใส่บี้พี่น้อย แซ่บๆพี่น้อย อ่าพี่น้อยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อยสิได้กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อย
โอ้ดาวจองดาวจองเนี่ย
เริ่มอำนาจ
เป็นหมาสี
อาชีพมันต้องดูที่ยำหับ
อืม
เราอีกจับดัก
ไปดุงดุง
จำนวนเสร็จนะทีนี้
บลูเจ้า ไม่ดิ
เพื่อน เปื่อยเปื่อยสิ
จากแกเร บูดันปูจ้าดันจ้า
เอาดิสิเดียว
บุยดาจักหน่อยพอดี
อืม
นี่ก็โซ่เลยพอทีดูเบียร์ ไอ้เดียว
จะเอาดอมบอก
อืม
กระ
ไอ้เดียวอ่ะ การ
โอ้เจ็บปุยห่างเลย
บุยเอาจะเปื่อย
มันเลยซ้ำเนี่ยอีเตาจ๋า
เอาต้นไปขึ้นกระเต้า
เรียนกล่าวอย่าอาบ คันอีกกล่าวจัวเมียนปุยดาวหังบ ยาตา
อืม อืมอะไร จุดปืนได้ปัวแล้วเอายก
โอ้ยปวดนะเอิ้นเยอะ
เอามาก็จ่อง
กินที่จะเลาะ
อ่าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามมาชมพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง